โอ้ย โอ้ยหมดแดงใส่เนาะ พวกหมดแดงว่ะ
มันแรงกับสองดอกไม้
เนี่ย เฮ้ย
นั่นน่ะเริ่มดับ
แม่นกินลัง
พูดอยู่กับเดี๋ยวจ่ออยู่เอาน้ำมันออก
นกแอ่นกินลังบ่ นี่เขาขาย
หางบอยู่
มันเข้าไปเฮ็ดตั้งไว้
นี่ละสิมาหาที่จักประมาณห้าสิบว่า เฮ็ดบ้านไว้อยู่แล้วก็เฮ็ดบ้านนกไว้
นกแอ่นกินลัง ต้องได้เข้าเลย
มื้อนั้นเด้มึงไปกับลุงเด้ เห็นสายไฟอยู่จอประมง
โอ้ ต้องได้ไปเข้าเลย
เขาบอกก็เฮ็ดแบบ อัน อิฐบล็อกเขาเฮ็ดแบบกันกันเลยก็สิมีแต่กุญแจเข้า
เออปรับอุณหภูมิมันปรับน้ำ
นั่นแหละเขาเฮ็ดไว้เลย
ร้อนชื้นร้อนชื้น
เขาเฮ็ดออโต้ไว้ ลงเอาง่ายอ่ะบ่อนเฮ็ดแบบซุ่มสี่ซุ่มห้าเฮ็ดแบบ ที่หลายบาทเติบอ่ะ
ทางระบบออโต้ไว้
มันจะเป็นออโต้ให้
สั่งการผ่านแอป
อืม
การผ่านแอปก็ได้
อืมแล้วก็เบิ่งเบิ่งนกเบิ่งหยังก็เบิ่งผ่านแอปเลยผ่านนกไปบ่หลาย
เข้าไปไล่ตัวเลยดิ
นี่ล่ะ
เอ๊ะ
เราเดาพังไหนเป็นพุง
นกแอ่นหรือนกนกไอ้เอี้ยง
เอี่ยงเขาก็ได้
นกอันนี้ล่ะ หาหม้องอยู่หม้องเซา คันว่าเฮามีดอกเฮาเฮ็ดได้ ว่า แต่ว่าต้องมันมันคือคนสร้าง ใจเย็นดีๆ เพราะเราต้องเฮ็ดให้มันดี เพื่อให้มันมาเองมันบังคับมันบ่ได้
เปิด เปิดวิดีโอรอเนาะเสียง
เปิดเสียง
เปิดเสียงรอ
อืมเปิดเสียงรอ
โอ้ยกินหอยอาบต้นเด้
โอ้คันเอาต้นไหนมาสดมื้อนี่ งุ้มด้วยตอมอบละ
ดึงหูออกอย่าหยอกอย่าหยอกเลยแล้ว
มือนั่น
นั่งอยู่อยากมาม่าแล้วกินแต่มาม่า
อืม
มาม่าคือมาม่ามาต้ม
ง่าย
ตอนที่เราไม่ได้กิน
ๆ อืม ไม่ได้กินแบบคือเฮาไปเฮ็ดกินเนี่ยเนาะ
ไฟต้ม ไฟต้มกิน
มาก๋วยเตี๋ยว
มันบ่เคยต้มนะมันต้มเลยแหละมาเดี๋ยวเพิ่นไปต้มกินในเนี้ย
หาปลาซื้อมาม่ามาต้ม
ผัดกะเพรา กิน เราไปเฮ็ดกินคือยังเฮามา
ถ้ารับแลกเงินนี่วะ Shopee
นั่นนี่อย่างเห็นเราเห็นอยู่ว่าสิถาม
เงิน Shopee ดิ
มันไปเห็นแนวไหน
ไอ้พวก Shopee ที่เขาให้เครดิตที่เขาให้เงินในเงินเครดิตนี่
เป็นอะไร
แค่พีดีเอ
เออเครดิตไอ้ที่ดูว่า Shopee ให้เงินมา หกพันเงินหนึ่งแล้วได้ยอด เอาไปแลก กับเรา
เราไปเองเลย
คล้ายๆกับว่า Shopee ให้เงินว่าให้เงินมาหมื่นหนึ่งเป็นเครดิตอยู่ในไปเป็นของใน Shopee ที่นะ
เรายังไปแลกเอาเงินยังไปแลก
ก็เอาเอาเอายอดเงินที่เครดิต Shopee ให้มาไปแลกเงินสดมา ว่ามันมีมือบ่ได้อยู่
เอาอันนั้นแม่นยัง ที่เขาเอาม่านตาไปสแกนแล้วได้เงินเจ็ดร้อยได้เงินพัน
ไอ้
เห็นกำลัง นั่นอยู่ตอนนี้
เราได้จากนี่ยังบัด
ของของเจ ดีบอกของจิตยังบอกเกียรติยังบอก
ของไอ้นี่แหละ แชท จี พี ที นี่แหละเพราะว่า เขาไปหาสมาชิกเขาองค์กรเขา เลยไปสแกนม่านตา
ระวัง
ไปซ้ำไปเอาข้อมูลไปให้เขาแหละแต่ว่าเขาจะให้บางคนก็ได้เจ็ดร้อยบางคนก็ได้พันหนึ่ง
จำได้เรื่อยๆบ่ล่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ได้ทีเดียว แล้วซ้ำ
บาทเปิดบัญชีมา
ซ้ำเขาซื้อเอาเนี่ย
เขาที่ซื้อก็คือจะหาสมาชิก
ครับ
เดี๋ยวนี้อย่างเบอร์คอยเบอร์คอยน่ะ ได้แล้วเราก็เอาไปแลกเป็นสกุลเงินไทย มันมีนายหน้าพาไปหาหาสแกน สแกนแล้วเราเขาก็จะเอาเงินน่ะนั่นจากนายหน้าให้ สแกนม่านตามัน อยู่ในห้างนี้มีตอนนี้ กรุงเทพ
นี่นี่มันหลับอยู่
เซ็นทรัลเวิลด์ เป็นหยัง
เจ็ดเหรียญเนี่ย
สแกนม่านตา
เจ็ดเนี่ยเกี่ยวว่าเป็นอย่างเนี่ยเจ็ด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 เหรียญอย่างนี้นะ เอาเครื่องแบบนี้มันต่อน้ำมันทำอย่างใช้ได้บ่
อืม แล้วเขาก็ต่อได้ ต่อแล้วมันก็ไปเสียบของของเครื่อง เพื่อนว่าต้องว่าต้องใส่ข้างล่างเพียงแต่ว่ามันเห็นเชือกหิวเขาหิวออกมันเขาก็ได้เลย
แต่ว่านี่ที่สตาร์ทง่ายเพราะว่าน้ำมันมันอยู่สูง นี่น้ำมันมันอยู่ต่ำ
มันสิบีบง่ายเลยบีบบีบน้ำมันมาไหมเวลา
อ๋อมันมาตั้งไว้
อืม
อ่า
อันนี้มันน้ำมันมันอยู่ลุ่ม
ยกก็ได้กับมันมาซา ลงลงก็บีบ เอาบุญยอดแทนมา แรง แรงยังสิ ขับเรือกลับ
ลูกค้าบ่อยู่หมู่แลง
บ่มี บ่รับหยุดว่าซั่นสองมื้อมื้อแลงมื้อนี้คือ มื้อคืนยังมีเออมื้อคืน ตอนนี้มีปัญหาเรื่องนี้นะ ก็จะคุยกับลูกค้าอยู่เพิ่ม
หาปลาบ่กิน
ทีมมือว่าน เราก็ยกเลิกเลย ลูกค้าบ่ยอม ลูกค้าอยากมา
เพราะว่าปลาบ่กินมันบ่ เป็นตาได้
แม่นเราเราก็บ่อยากเราก็บ่อยากพาไป รับไว้อยู่คุยกันไว้แต่ว่า บ่เป็นตาใดเราก็บ่อยากพาไปแต่ว่าลูกค้าอยากมาอยากไปอยากตก
แต่บ่ได้ก็สร้าง
ประมาณ เพราะว่าจองไว้จนแบบ
คิวเรายาวอันลาดเนาะ
เราบ่ได้จอง บ่ได้เอามาจำ
ว่ามัน
จองเฟซ
ว่ามันคิวงานรับรอง คิวงานเรา
นักร้องก็บ่เต็มปานนี้
สามพันสามพัน
ที่นี่สามหมื่น
ไม่ได้เดือนนึงเฮ็ดเฮ็ดยี่สิบมื้อวะ หลังแดงเลย จอบเลยจอบ
จองแดง
ก็จอบสองนี่เลย นี่นี่
มันว่าไป ออกจากว่านที่นั่น
มันบ่ได้รอบ่แม่นตา เดี๋ยวหาส่งลูกส่งเต้าอยู่เนาะบ่ได้
เพราะมันบ่ครอบมันยัง ถึงสิไปเฮ็ดโน่นนั่นนี่เกี่ยวกับการตกปลาบ่ครอบจักรวาลนะครับ ถ้าพูดมันขอจำกัดด้วยเนี่ย โลเห็น
โอ้
สอง
เอาอีกเฮ้ย
คือกอง
ฮะ
ไปไว้แต่ปีกาย
ห่วย